โอเคครับ ขอบคุณครับผม ก็เพลงที่สองผ่านไปคือเพลงคืออย่างที่บอกครับมันเป็นจุดเริ่มต้นอันนั้นเป็นการไปประเทศเกาหลีครั้งแรกนะครับ แล้วก็ได้ทำให้ผมได้เช็คเรตติ้งว่าหน้าตาประมาณเนี้ยเขากรี๊ดไหมนะนู่นนี่นั่น มันก็ต้องมีบ้างอ่ะ เราก็อยากรู้มันได้ไหมอ่ะใช่ไหมถ้าแบบ ได้ไหมถามคนเกาหลีหรือยัง <laughs> เอ๊ะ 감사합니다 ครับผมก็วันนี้อ่ะเดี๋ยวนะดูโพยก่อนโอเคก็เมื่อกี้นี้เนี่ยเป็นเพลงที่พูดถึงเกาหลีครั้งแรกใช่ไหมครับทีนี้ผมก็ยังมีอีกหนึ่งความทรงจำที่ในแวดในการทำงานในวงการเพลงของผมเนี่ยก็มีครั้งแรกอีกอันหนึ่งซึ่งนั่นก็คือ บทเพลงเพลงแรกของผม ที่เอาละเราก็จะไม่ใช่แค่นะผู้ประกวด เอ เอฟ ร้องเพลงคนอื่นอีกต่อไปแล้วล่ะก็จะมีเพลงเป็นของตัวเองแล้วก็ถ้าเราร้องเพลงนี้ผิดแล้วไงมันเป็นของเรา เราร้องได้ เราเพี้ยนก็มันเป็นเพี้ยนในแบบฉบับของเราเพราะฉะนั้นแล้วก็เป็นเพลงที่สบายใจที่สุดที่จะเอาออกไปร้องตามงานต่างๆนะครับผมก็ เพลงเพลงนี้คือเพลงรู้ไหมนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยขอเอาเพลงเพลงนี้เนี่ยไปเม็ดเล่อยู่กับเพลงที่ผมบอกเลยว่าทั้งชีวิตนี้มีเพลงยันโอเจบานโอพลีสเพลงนี้ยังคงเป็นเพลงที่ผมรักและเป็นตัวตนของผมที่สุดคือเมื่อฉันได้บอกรักเธอไปแล้วครับไปฟังกัน